เลขเด่นดาวดี สิบสอง ราศีประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกแปด พร้อมสีนำโชค สื่อนำโชค และก็แนวทางเสริมดวงครับกลุ่มเลขเด่นประจำวันหมอแมนพลังเลขมีทั้งกลุ่มฟรีและกลุ่มไม่ฟรี ติดต่อสอบถามแอดไลน์ได้เลยครับสวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ The Magic Coach Channel นะครับ อยู่ผมอาจารย์สิทธพัฒน์หรือว่าหมอแมนพลังเลขเช่นเคยครับ เราพบกันเป็นประจำกับเลขเด่นดาวดี สิบสอง ราศีนะครับ ก็เป็นเลขเด่นที่มอบให้ราศีละ สาม ตัวนะครับ สามตัวก็ สามารถนำไปลุ้นนะครับ เน้นสลากกินแบ่งรัฐบาลนะกัน ประจำวันที่ สิบหก นะครับ พฤษภาคม สองห้าหกแปด นั่นเองนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยเลขราศีก็หลุดไปนะครับ เลขราศีเลขวันเกิดหลุดไปนะ จะเข้าก็แต่เลขดาวเด่นนะครับ หรือว่าเลขเด่นจักรราศีนั่นเองนะครับ เลขดาวเด่นจักรราศีแล้วเข้าไป แล้วก็จะเป็นในส่วนของเลขปิงปองนะครับที่เข้าไปสำหรับเลขศูนย์หกนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เลขปิงปองนะครับ ปิงปองที่ จับให้ในกลุ่มนะครับ ก็ให้ไปนะฮะ เข้าไปนะครับคราวนี้เรามาลุ้นกันต่ออ่าถ้าเกิดว่าเลขไม่เข้านะครับ ก็หวังว่า พี่ๆน้องๆนั้นอาจจะได้จากสื่อนำโชคต่างๆนะครับ หรือว่านำไปแผลงไปแปลงอาจจะเป็นโชคของแต่ละบุคคลนะครับ เพราะว่าบุญวาสนานะครับ ทักษะ <laughs> ในการ ซื้อในการเล่นเนี่ยนะครับ แต่ละคนไม่เท่ากัน เอาเป็นว่าบุญวาสนาของแต่ละบุคคลเนาะอ่ะได้เลขได้แนวทางไปแล้วนะครับ อย่าลืมไปทำบุญกันด้วยนะครับ ทำบุญหมายถึงว่าทำบุญตามหลักการที่หมอแมนให้ไปนะครับ แล้วท่านก็ไปทำของตัวท่านเองนะครับนะ เอาละนะครับก็นะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ราศีเมษก่อนนะครับ ราศีเมษหรือลัคนาเมษนะครับ สื่อนำโชคของท่านนะครับ ก็พิจารณาจากอย่างแรกเลยคือใบแจ้งหนี้นะครับ ใบแจ้งหนี้แล้วก็เอกสารต่างๆนะแต่เอกสารเนี่ยเน้นว่าอาจจะเป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับคดีความข้อกฎหมายนะครับ เช่นถ้าราศีเมษท่านใดเนี่ยนะครับ มีคดีความข้อกฎหมายอยู่มีใบคำร้องหรือสำนวนหรืออะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับคดีความข้อกฎหมายนะครับนะหรือแม้กระทั่งนะครับ เป็นใบที่แบบเหมือนใบสั่งเงี้ยใบสั่งถูกล็อกล้อถูกอะไรพวกนี้เป็นใบสั่งนะครับ ก็ สามารถนำตัวเลขจากเอกสารนั้นนะครับ มาลุ้นโชคได้นะครับแล้วแต่ว่าใครจะมีแบบไหนเนาะแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดไม่มีใบแจ้งหนี้ไม่มีเอกสารคดีความนะครับแต่ถ้ามีเอกสารเกี่ยวกับต่างประเทศนะครับ เช่นพาสปอร์ตหรือว่าวีซ่านะครับ ก็สามารถที่จะนำมาลุ้นโชคได้เช่นเดียวกันอ่าอันนี้ราศีเมษนะครับ อิทธิพลตรงนี้นะครับ มาจากดวงดาวที่ทับลัคนาราศีคือพุธ แล้วก็ดวงดาวที่สถิตเป็นลาภะก็คือเป็นโชคเป็นลาภอยู่คือราหูนะครับ พุธราหูเนี่ยจริงๆเป็นดาวคู่ศัตรู แต่ถ้าเราแปลเป็นเรื่องของสื่อนะครับ พุธคือกระดาษ ราหูเนี่ยคือคดีความหรือต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งหนี้สินนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเป็นที่มาของสื่อนำโชคใบแจ้งหนี้เอกสารคดีความแล้วก็เอกสารต่างประเทศนั่นเองแนวทางเสริมดวงนะครับราศีเมษเนี่ยให้เน้นไปทำบุญลงศพนะทำบุญลงศพผ้าขาวห่อศพทำบุญให้ศพไม่มีญาติแล้วก็เป็นเจ้าภาพงานศพนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมหาโอกาสไปกราบสักการะนะครับรูปเคารพนะพระราหู ที่ใหญ่ๆหน่อยอะไรเงี้ยนะครับแล้วแต่ว่าใครจะ เจอที่ไหนวัดไหนอะไรยังไงถ้ามีนะครับให้เคารพบูชาก็นิดนึงนะครับไปก็ได้ทำบุญด้วยนะครับ เลขนำโชคสามหมายเลขนะครับคนราศีเมษได้แก่แปดเจ็ดสี่นะฮะแปดเจ็ดสี่สีนำโชคเน้นสีม่วงและสีเขียวนะครับ ต่อมาครับราศีและลัคนาราศีพฤษภนั่นเองครับพฤษภเนี่ยนะครับสื่อนำโชคของท่านนะครับอย่างแรกมาจากการเจ็บป่วยนะครับการเจ็บป่วยอาจจะเป็นการเจ็บป่วยของตัวท่านเองก็ได้หรือนะครับเป็นการเจ็บป่วยของญาติผู้ชายนะฮะหรือคุณพ่อเนี่ยนะครับนำมาเป็นสื่อนำโชคได้ ข้อที่สองคือบิลค่าไฟนะครับบิลค่าไฟบิลค่าไฟเนี่ยจะเป็นบ้านเราหรือบ้านคุณพ่อก็ได้นะครับเน้นนะอ่าเกี่ยวกับคุณพ่อเพราะว่าอ่าเดี๋ยวเฉลยตอนหลังนะครับอ่าแล้วก็จุดที่สามนะครับก็คือที่อยู่อาศัยหรือยวดยานพาหนะนั่นเองแต่อาจจะเป็น ที่อยู่อาศัยหรือยวดยานพาหนะที่มีลักษณะที่ว่าชำรุดนะครับหรือว่าต้องซ่อมแซมสักหน่อยนะครับ เอ่อเหตุที่มาที่ไปของ เอ่อลักษณะสื่อนำโชคลักษณะนี้ก็คืออยู่ที่ดาวอาทิตย์แล้วก็มฤตยูที่ทับลัคนาราศีนะครับแล้วก็ดาวศุกร์เนี่ยนะครับ เป็นตนุลาภะเป็นมหาอุดอยู่อ่าก็เลยว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวประจำตัวของพฤษภนะแล้วก็โยกสัมพันธ์กับมฤตยูคือการเจ็บป่วยเพราะฉะนั้น เป็นที่มานะครับว่าทำไมต้องเป็นการเจ็บป่วยอาจจะเป็นของตัวคุณเองก็ได้หรืออาจจะเป็นของคุณพ่อเพราะว่าคุณพ่อหรือญาติผู้ชายก็ดาวอาทิตย์เนี่ยทับลัคนาราศีอยู่นะ บิลค่าไฟก็เช่นเดียวกันนะฮะเน้นเป็นค่าไฟเพราะว่าเป็นดาวอาทิตย์นะอ่าของคุณพ่อนะครับหรือของเราก็ได้นะครับแล้วอีกข้อหนึ่งคือที่อยู่นะอาศัยหรือว่ายานพาหนะนะครับยวดยานที่อาจจะชำรุดนะครับเพราะว่าอาทิตย์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนั่นเองนะครับแปลว่าบ้านที่อยู่อาศัยหรือหยดรถยนต์นะครับยวดยานพาหนะนั่นเองนะครับแนวทางเสริมดวงนะครับก็คืออย่างแรกเนี่ยทำเกี่ยวกับของกินนะครับนะของกินแล้วก็เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับอย่างที่สองเนี่ยให้ทำเกี่ยวกับแสงสว่างทุกประเภทเลยนะครับจะเป็นการเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้หรือว่า ถ่านไฟฉายหลอดไฟกระบอกไฟฉายเนี่ยได้หมดเลย เลขนำโชคสามหมายเลขนะครับราศีพฤษภได้แก่หกหนึ่งศูนย์นะหกหนึ่งศูนย์สีนำโชคเน้นสีแดงและสีเขียวอ่อนนะครับเขียวนี่เน้นว่าเป็นเขียวอ่อนด้วยนะ ต่อมาครับราศีมิถุนครับหรือว่าลัคนามิถุนเนี่ย มิถุนเนี่ยสื่อนำโชคนะครับอย่างแรกพิจารณาจากตนเองเลยนะครับเพราะว่ามิถุนมีดาวพุธเนี่ยเป็นดาวตนุเนี่ยอยู่ในเรือนลาภะเขาเรียกว่าตนุลาภะตนเป็นโชคลาภแห่งตนต้องซื้อเลขเกี่ยวกับตนเองนะครับอย่างที่สองเนี่ย สื่อนำโชคมาจากคู่ครองหรือว่าเพศตรงข้ามนะครับ อันนี้แน่นอนเลยนะครับ เพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยทับลัคนาราศีในวันที่ สิบสาม นะครับ โคจรมาทับหมาดๆเลยนะครับ ซึ่งคู่ครองหรือเพศตรงข้ามเนี่ย ถ้าเกิดมีเหตุการณ์เช่น เอ่อ เหตุการณ์ ที่ อ่า เป็นปัญหาของคู่ครองของเรานะครับ หรือว่าเหตุการณ์ที่คู่ครองเนี่ยเจ็บป่วยนะครับ ไม่สบายอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยิ่งจะเน้นย้ำนะครับ เพราะว่าพฤหัสเนี่ยเป็นปราชญ์เกษตรนั่นเอง คือความไม่สมบูรณ์เนาะ อาจจะมี อ่า ความ อ่า อะไรที่มันแบบว่าเป็นการชำรุดเสียหายหรือเจ็บป่วยนะครับ มาเป็นสื่อนำโชคได้ แนวทางเสริมดวงนะครับ มิถุนเนี่ยเน้นทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะ เอ่อ ทำบุญหลายอย่างเลยที่เกี่ยวโรงพยาบาลได้หมด เครื่องช่วยหายใจนะครับ หรือว่า อ่า หยอดทำบุญไปตามปกตินะครับ อ่า หรือแม้กระทั่งจะเป็นโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้นะครับ โรงพยาบาลทั่วไปก็ได้ โรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้นะครับ เน้นโรงพยาบาลแล้วก็พวกยารักษาโรคเนาะ เอ่อ เลขนำโชคสามหมายเลขนะครับ ราศีมิถุนได้แก่ สองสี่ห้า นะครับ สองสี่ห้า สีนำโชคก็เน้นสีขาว สีเขียว แล้วก็สีส้มนะครับ ต่อมาครับ ราศีและลัคนาราศีกรกฎนะครับ ราศีปูนั่นเอง กรกฎเนี่ยนะครับ สื่อนำโชคนะครับนะ พิจารณาจากที่อยู่อาศัยหรือว่ายวดยานพาหนะ แต่วงเล็บหน่อยที่ต้องชำรุดด้วยนะครับ ที่อยู่อาศัยหรือยวดยานพาหนะที่ชำรุดนะครับ เพราะว่ากรกฎเนี่ย อ่ะ หนึ่งเลยอังคารนะครับ อังคารเนี่ยทับลัคนาราศีอังคารเนี่ยแปลว่า อ่า มอเตอร์ อังคารแปลว่าเครื่องยนต์กลไกหรือว่ารถยนต์นะครับ อ่า ทับลัคนาราศีอยู่นะครับ แล้วก็ อ่า กรกฎก็ยังมีดาวเจริญพันธุเป็นมหาอุดด้วยนะครับ แสดงว่า อ่า คุณจะต้องมี อ่า ชัยชนะนะครับ หรือว่าความสำเร็จความสูงส่งเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยหรือยวดยานพาหนะ อ่า ถ้าเกิดไม่ได้โชคจากที่อยู่หรือยวดยานเนี่ย คุณอาจจะได้ที่อยู่หรือยวดยานก็ได้นะครับ อาจจะเป็นลักษณะการได้ย้ายที่อยู่ได้บ้านใหม่รถใหม่อะไรพวกนี้นะครับ อ่า คือต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็กรกฎเนี่ยที่สำคัญก็คืออังคารเนี่ยทับลัคนาราศีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวทางเสริมดวงนะครับ เน้นอยู่สองอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือ อ่า ทำบุญด้วยของมีคมทุกประเภทเลยนะครับ อ่า อ่า พวกใบมีดโกนนะครับ หรือว่ามีดผ่าตัดเข็มฉีดยา รวมไปถึง อ่า อุปกรณ์ที่เป็นเครื่องออกกำลังกายนะครับ ให้กับเด็กก็ได้ หรืออุปกรณ์ทางการกีฬานะครับ ให้กับเด็กๆนะครับ อีกอย่างนึงเนี่ยให้ทำเกี่ยวกับแสงสว่าง เพราะว่าคุณมีดาวอาทิตย์เนี่ยสถิตอยู่ในภพลาภะนะครับ ภพโชคลาภนั่นเองนะครับ นะลองดูนะครับสำหรับกรกฎนะครับ เลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีกรกฎได้แก่หนึ่งสามศูนย์นะหนึ่งสามศูนย์ สีนำโชคเน้นสีแดงสีชมพูแล้วก็สีเขียวอ่อนนะครับเขียวอ่อนๆเลยนะครับ ต่อมาครับราศีและลัคนาราศีสิงห์นะสิงห์เนี่ยสื่อนำโชคของราศีสิงห์ครับพิจารณาจากบุตรหลานแล้วก็บริวารนะครับบุตรหลานแล้วก็บริวาร นะครับจุดที่สองเนี่ยก็คือเพศตรงข้ามนะครับ เน้นว่าเป็นเพศตรงข้ามคืออาจจะเป็นคู่หรือไม่ใช่คู่ก็ได้นะแต่นี้ไม่เป็นเพศตรงข้ามกันอาจจะเป็นคู่ที่แบบอ่าบางคนบอกว่าคู่แบบ หนุ่มๆสาวๆเจอกันแล้วบางทีก็มีความสัมพันธ์ระยะสั้นอะไรเงี้ยได้ไหมได้เหมือนกันนะครับเน้นว่าเป็นเพศตรงข้ามนะหรือจะเป็นแบบอ่ะเอาพูดกันง่ายๆก็คือถ้าสำหรับ แอล จี บี ที คิว นะครับก็คืออ่าเพศเดียวกันก็ได้ไงเออก็ได้นะครับคือขอให้มาแบบเกี่ยวพันกันช่วงนี้นะเออมีสิทธิ์ที่จะเป็นสื่อนำโชคให้เราได้นะครับจุดที่สองเนี่ยก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะครับราศีสิงห์เป็นราศีที่อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคเซนส์ดีลางสังหรณ์แม่นมีโอกาสได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับนะแล้วความฝันแม่นนะครับ ก็เครื่องรางของขลังต่างๆบางทีอาจจะได้มาในช่วงนี้ด้วยนะครับ แนวทางเสริมดวงครับราศีสิงห์เน้นทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลอีกแล้วครับโรงพยาบาลนะครับจะเป็นโรงพยาบาลบุคคลทั่วไปหรือโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้ยารักษาโรคต่างๆนะครับหรือว่า เน้นทำบุญเกี่ยวกับความรู้นะครับก็คือตำรับตำราเรียนต่างๆก็จะดีนะครับเลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีสิงห์ได้แก่แปดห้าเก้านะฮะแปดห้าเก้าสีนำโชคเน้นสีเหลืองแล้วก็สีส้มนะครับ ต่อมาครับราศีและลัคนาราศีกันนะครับกันเนี่ยสื่อนำโชคนะครับอย่างแรกนะครับมาจากทางไกลเป็นโชคต่างประเทศโชคทางไกลนะครับหรือว่าจะเป็นโชคจากการเดินทางไปท่องเที่ยวเนี่ยก็ได้คือโชคทางไกลโชคการเดินทางเนี่ยคุณอาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวหรือเดินทางไปทำงานเนี่ยจะเป็นสื่อนำโชคให้ได้ทั้งหมดเลยนะครับโชคทางไกลโชคจากการเดินทางท่องเที่ยวหรือเดินทางทำงานอีกจุดหนึ่งนะครับก็มีโอกาสที่จะได้โชคจากการเจ็บป่วยหรือว่าโชคจาก สิ่งลี้ลับนะครับความเป็นความตายอะไรแบบนี้ด้วยนะครับก็ลองดูนะครับใครที่แบบเจ็บป่วยอยู่แล้วซื้อยากินนะครับหรือว่าไปโรงพยาบาลมีเลขห้องโรงพยาบาลนะครับมีบิลค่ายาต่างๆเนี่ยสามารถนำมาลุ้นโชคได้นะครับสำหรับราศีกันนั่นเองนะครับแนวทางเสริมดวงครับเน้นนะการทำด้วยของมีคมด้วยนะครับเพราะว่าอังคารเนี่ยสถิตในเรือนลาภะอังคารเป็นนิดด้วยนะครับคือเสื่อมและอ่อนแรงเพราะนั้นสมมุติว่าถ้าเกิดคุณมียานพาหนะที่ที่ชำรุดเสียหายเนี่ยนะครับนะคุณก็อาจจะเอ่อนำมาเป็นสื่อนำโชคได้ด้วยเหมือนกันนะครับนี้แถมไป นะ เคล็ดลับเสริมดวงอย่างแรกก็คือ ของมีคมนะอ่าของมีคมเนี่ยอย่างที่สองก็คือจะเป็นอุปกรณ์การกีฬาก็ได้นะครับนะ เลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีกันได้แก่สามหกเจ็ดนะครับสีนำโชคเน้นสีชมพูแล้วก็สีม่วงนะครับ ต่อมาครับราศีและลัคนาราศีตุลนะครับตุลเนี่ยสื่อนำโชคนะครับอย่างแรกก็คือบุตรหลานบริวารนั่นเองนะครับบุตรหลานบริวารเนาะ จะเป็นน้องหมาน้องแมวก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นบริวารเรานะครับอย่างที่สองก็คือเลขจากการทำบุญต่างๆนะครับหรือว่าใบ ซี เอ็ม ซี นะครับหรือจะอนุมานว่าเป็นเลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะครับคือเลขจากการทำบุญต่างๆเนี่ยจะมีใบอนุโมทนาบัตรหรือว่าจะเป็นเลขบัญชีของวัดที่เราโอนทำบุญอย่างเงี้ยนะครับก็ได้เลข ซี เอ็ม ซี เนี่ยนะครับนี้ก็ได้โชคมาหลายทีแล้วเหมือนกันนะ เลข ซี เอ็ม ซี เลขยอดยอดของการทำบุญอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ อ่าก็แล้วแต่เลยนะครับที่อ่าเราจะสังเกตเอานะครับเราจะได้ทำเกี่ยวกับอะไรแล้วก็เป็นดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคครับราศีตุลเนี่ย เนื่องจากดาวพระเกตเนี่ยสถิตอยู่ในภพลาภะเป็นโชคเป็นลาภนะครับเอ่อต้องหวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักหน่อย <laughs> ต้องบอกอย่างนี้หวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักหน่อยนะครับแล้วก็เรื่องของบุตรหลานบริวารเนี่ยมาจากดาวพระราหูที่ยกย้ายพระราหูย้ายเป็นเกษตราธิบดีในภพปุตตะปุตตะแปลว่าเด็กไงบุตรบริวารนั่นเองนะครับเมื่อดาวดวงนี้เป็นเกษตราธิบดีเนาะในช่วงวันที่สิบหกพฤษภาเนี่ยพระราหูก็ยังอยู่คู่กับดาวเสาร์อยู่ อ่าก็เป็นดาวคู่มิตรใหญ่นะในทางเสี่ยงโชคอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นราศีตุลเนี่ยก็มีลุ้นเลยนะครับลองดูแล้วกันเนาะ ราศีตุลครับแนวทางเสริมดวงนะครับเน้นในการทำแบบวิปัสสนากรรมฐานอะไรแบบนี้เลยนะครับทำเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณอะไรพวกนี้เลยนะทำบุญ เกี่ยวกับ ทำบุญลงศพด้วยแล้วกันเสริมไปทำบุญลงศพทำบุญให้ศพไม่มีญาติอะไรพวกนี้นะครับ เลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีตุลได้แก่สองสี่เก้านะครับสองสี่เก้าสีนำโชคครับก็เน้นสีขาวสีเขียวแล้วก็สีส้มนะครับ ต่อมาครับราศีและลัคนาราศีพิจิกนะฮะพิจิกเนี่ยสื่อนำโชคนะครับไหนพิจารณาจากโชคทางไกลเลยครับเป็นราศีที่มีโชคทางไกลนะครับโชคจากต่างประเทศนะครับโชคแบบเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยนะ <laughs> เออหรือจะเป็นโชคจากการเดินทางด้วยก็ได้โชคแบบยานพาหนะที่ใช้เดินทางอะไรพวกนี้นะครับอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นโชคจากการเจ็บป่วยนะครับใครที่เจ็บป่วยไม่สบายนะซื้อบิลค่ายาซื้อเลขห้องโรงพยาบาลเนี่ยได้ทั้งหมดเลยนะครับ แนวทางเสริมดวงราศีพิจิกครับอย่างแรกให้คุณทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะครับน้ำดื่มบริสุทธิ์เลยนะครับ ให้ลงท้ายด้วยสิบห้าครับไม่ว่าจำนวนหรือว่าปริมาณนั่นเองนะครับอย่างที่สองเนี่ยให้ทำเกี่ยวกับแสงสว่างทุกประเภทเลยนะครับ เติมน้ำมันตะเกียงนะฮะหลอดไฟกระบอกไฟฉายถ่านไฟฉายนะครับ เลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีพิจิกได้แก่สองหนึ่งศูนย์นะเรียงเรียงกันไป นะฮะสีนำโชคก็เน้นสี ขาวสีแดงนะครับแล้วก็สีเขียวอ่อนนะเขียวอ่อนอีกแล้วนะครับ <laughs> เขียวธรรมดาไม่ได้ต้องเขียวอ่อนนะครับ ต่อมาครับมาที่ราศีแล้วก็ลัคนาราศีธนูนะครับธนูเนี่ยสื่อนำโชคของธนูนะครับให้พิจารณาจากญาติที่ล่วงลับ นะครับญาติที่เราที่ล่วงลับไป อาอาจจะแบบเพิ่งล่วงลับไปหรือว่าล่วงลับไปนานแล้วนี่แล้วแล้วแต่เลยนะครับว่าคุณจะได้สื่อมาแบบไหนนะครับแต่ว่าเน้นว่าเป็นญาติที่ล่วงลับแต่ว่าเน้นนิดนึงว่าอาจจะเป็นญาติที่เป็นเพศหญิงนะอ่าดวงดาวเนี่ยบอกว่าญาติที่เป็นเพศหญิงที่ล่วงลับครับเพราะว่าธนูเนี่ยมีดาวจันทร์เนี่ยทับลัคนาราศีอยู่นะครับอ่าแล้วก็จันทร์เนี่ยมาจากตำแหน่งภพมรณะด้วยอ่าก็ อาจจะเป็นญาติที่ล่วงลับไปแล้วหรือญาติผู้หญิงที่อยู่ไกลนะอยู่ต่างประเทศนะครับเป็นญาติที่มาจากทางไกลอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะมีเกณฑ์ได้รับมรดกนะจากญาติผู้หญิงทางไกลนะหรือว่าจะได้ของได้เงินอะไรเงี้ยจากญาติผู้หญิงทางไกลด้วยเช่นกัน นะครับ ตำแหน่งจุดต่อมาเนี่ยก็คือว่ามีเกณฑ์ได้โชคทางไกลเนาะแล้วก็เน้นนิดนึงถ้าเกิดคุณมีการเดินทางนะครับไปพื้นที่ที่เป็นทางไกลไปต่างจังหวัดแล้วเป็นสถานที่ที่ใกล้น้ำหรือติดน้ำอันนี้จะยิ่งเด่นนะครับจะไปทะเลไปน้ำตกอะไรเงี้ยช่วงนี้หน้าร้อนด้วยนะหน้าร้อนเนี่ยคนก็จะไปเที่ยวกันไปทะเลไปน้ำตกขอให้เป็นสถานที่ที่ติดน้ำใกล้น้ำหรือว่าไปล่องเรือไปอะไรเงี้ย <laughs> อันนี้ถือว่า ก็ถือว่าอ่าโฉลกดวงนะครับถูกโฉลกกันในดวงนะครับ อ่าจันเนี่ยจันมรณะทับลักษณ์นะครับเออนะก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับอ่าราศีธนูนะครับแนวทางเสริมดวงครับอย่างแรกเนี่ยทำเกี่ยวกับน้ำเลยครับเพราะว่าจันทร์ทับลักษณ์น้ำดื่มบริสุทธิ์นะครับลงท้ายด้วยสิบห้าไม่ว่าจะเป็นปริมาณหรือว่ามูลค่านะครับและอย่างที่สองเนี่ยให้ทำบุญเนี่ยเกี่ยวกับ ตำรับตำราเรียนนะครับบริจาคหนังสือต่างๆนะครับแล้วก็ อย่างที่สามทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะครับทำบุญให้โรงพยาบาลอาจจะเป็นโรงพยาบาลทั่วไปหรือโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้เครื่องไม้เครื่องมือแพทย์เนี่ยได้หมดเลยนะครับเลขนำโชคสามหมายเลขนะครับราศีธนูได้แก่แปดสองห้านะฮะแปดสองห้าสีนำโชคเน้นสีขาวสีเหลืองแล้วก็สีส้มนะครับ ต่อมานะครับราศีและลัคนาราศีมังกรนะฮะ มังกรเนี่ยสื่อนำโชคนะครับมีอย่างเดียวก็คือบุตรหลานหรือบริวารของท่านนั่นเองนะครับจะเป็นบุตรแท้ๆจะเป็นบุตรบุญธรรมนะฮะจะเป็นหลานจะเป็นบริวารของเราหรือแม้กระทั่งจริงผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยก็ได้นะครับ อ่าก็มีอย่างเดียวเลยนะครับใครบอกว่าไม่มีบุตรไม่มีไม่มีบุตรหลานไม่มีอะไรก็อ่าถ้ามีเลี้ยงน้องหมาน้องแมวอย่างเงี้ยนะครับก็นำมาเป็นสื่อนำโชคให้ได้นะครับนะ แนวทางเสริมดวงนะราศีมังกรเนี่ยอย่างแรกก็ทำเกี่ยวกับของกินเลยนะครับของกินแล้วก็เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับอย่างที่สองคือทำเกี่ยวกับของมีคมครับใบมีดโกนแปดเล่มแปดกล่องหรือแม้กระทั่งเข็มฉีดยามีดผ่าตัดนะครับรวมไปถึงอุปกรณ์การกีฬาบริจาคให้เด็กๆนะครับเลขนำโชคสามหมายเลขครับราศีมังกรได้แก่เจ็ดเก้าแปดนะครับเจ็ดเก้าแปดสีนำโชคเน้นสีม่วงแล้วก็สีส้มนะครับ ต่อมาครับราศีและลัคนาราศีกุมนะครับ สื่อนำโชคราศีกุมพิจารณาจากตัวคุณเองก่อนอันดับแรก เพราะว่าดาวราหูหรือพระราหูเนี่ยยกย้ายมาทับลัคนาราศีแล้วได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วย แล้วก็เป็นปกิณกะโชคด้วยนะ ก็ถือว่าโดดเด่นนะ มีความเข้มแข็งอยู่แล้วนะครับ ความเป็นตัวของตัวเอง ความเชื่อมั่นนะครับ ดวงกำลังขึ้นนะครับ ในเรื่องของลาภลอยเนี่ยก็มีโอกาสได้โชคจากตัวเราเองด้วยนะครับ อย่างที่สองก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะครับ ดาวพระราหูมาทับเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ ได้อยู่ร่วมเรือนกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ในเรื่องการเสี่ยงโชค ไปเล็งกับ ดาวพระเกตนะครับ ซึ่งพระเกตจะย้ายออกจากการเล็ง ราศีกุมเนี่ยในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะครับ แต่ว่าตอนสลากออกเนี่ยเขายังอยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหได้ตำแหน่งเป็นทั้งแบบหัวมังกรหางมังกรเลยนะ อ่า เป็นราหูรวมร่างครับ ตรงนี้ถือว่าดีมากๆนะ ชาวลัคนาราศีกุมนี่ก็ถือว่าโดดเด่นนะ ในเรื่องของดวงปกติทั่วไป แล้วก็ในเรื่องของโชคลาภลอยด้วย นะครับ ก็ ถือว่าเป็นราศีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะครับ เซนส์ดีลางสังหรณ์แม่น มีโอกาสได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็สิ่งลี้ลับต่างๆนะครับ ดวงดีผีให้โชคนะ สำหรับลัคนาราศีกุมนะครับ แนวทางเสริมดวงครับ อย่างแรกก็ราหูทับลักก็ต้องทำบุญเกี่ยวกับทำบุญโลงศพ ผ้าขาวห่อศพ ทำบุญให้ศพไม่มีญาติ เป็นเจ้าภาพงานศพ ทำบุญล้างป่าช้าต่างๆนานา นะครับ หาโอกาสไปกราบสักการะพระราหูนะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ ให้ทำบุญบ้านพักคนชรา บ้านพักคนชรานะครับ ทำบุญเกี่ยวกับ การสร้าง เสนาสนะต่างๆนะครับ สร้างโบสถ์สร้างวิหาร แล้วก็ทำบุญบริจาคที่ดินนะ ที่ดินให้วัดอะไรเงี้ย ก็จะดีนะครับ แนวทางเสริมดวงนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะ พอแล้ว <laughs> เลขนำโชคสามหมายเลขครับ ราศีกุมได้แก่ เจ็ดสี่แปด นะครับ เจ็ดสี่แปด สีนำโชคก็เน้นสีม่วงแล้วก็สีเขียวนะครับ ต่อมาครับ ราศีและลัคนาราศีมีนนะครับ นะ สุดท้ายท้ายสุด ราศีมีนเนี่ย สื่อนำโชคอย่างแรกให้เน้นโชคทางไกล นะ โชคทางไกล โชคจากการเดินทาง นะครับ จะเป็นการเดินทางไปทำงาน หรือเป็นการเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ เน้นว่าเป็นการเดินทางเนาะ หรือใครเนี่ยจะซื้อเลขรถ เลขไฟเครื่องบิน เลข เอ่อ เลขอะไรอะ รถไฟ เที่ยวรถไฟที่ใช้ในการเดินทาง แต่ขอเป็นการเดินทางไกลหน่อยอะไรเงี้ย ก็จะมีเกณฑ์รับโชคนะครับ แล้วก็จุดต่อมาก็คือญาติพี่น้องนะ ญาติ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมิตรสหายเนี่ย จะเป็นสื่อนำโชคมาให้นะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเกิดคุณยิ่งไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ย จะยิ่งเด่นเลยนะ หรือไปเจอแบบเจอเพื่อนนะครับ เจอเพื่อนที่แบบ อ่า ไม่ได้เจอกันนานแล้ว หรือว่าบางทีแบบเพื่อนชวนไป เฮ้ย มีงานบุญร่วมกัน อะไรอย่างเงี้ย เอ่อ หรือได้มีกิจกรรมอะไรต่างๆที่เดินทางไกลร่วมกันนะครับ ก็จะเป็นสื่อนำโชคให้คุณได้นะครับ แนวทางเสริมดวงครับ ราศีมีนเนี่ย เน้นทำเกี่ยวกับของกินแล้วก็เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับ อ่า จะ ถ้าทำบุญกับวัดเนี่ยก็ถวายเพลพระก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นการ อ่า ทำบุญใส่บาตรตอนเช้าก็ได้นะ หรือเราไปออกโรงทานนะครับ ทำบุญให้คนยากไร้อย่างเงี้ยก็ถือว่าทำได้นะครับ เลขนำโชคสามหมายเลขนะครับ ราศีมีนได้แก่ หกหนึ่งศูนย์ นะ หกหนึ่งศูนย์ สีนำโชคเน้นสีแดงแล้วก็สีเขียวอ่อนๆ <laughs> อ่า รอบนี้นะมี สีนำโชคที่เป็นสีเขียวอ่อนเนี่ยหลายราศีเลยนะครับ เอาละครับ ครบถ้วนนะครับสำหรับเลขเด่นดาวดี สิบสอง ราศีนะในงวดประจำวันที่ สิบหก เดือนพฤษภาคม สองห้าหกแปด นะครับ ก็หยิบจับเลขไหนนะครับ ก็ขอให้เป็นโชคเป็นลาภก็แล้วกันนะครับสำหรับราศีไหนที่ตามเลขตัวเองก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ อ่ะ รอบที่แล้วเนี่ยหลุดไป อ่า เดี๋ยวรอบนี้เราก็มาลุ้นกันใหม่นะครับ ก็ถ้าเกิดถึงคราวที่มันจะมานะครับ แล้วเราไม่ได้ซื้อเลขตัวเองไว้เดี๋ยวมันจะเสียดายนะฮะ ลองดูแล้วกันนะครับ ฝากไว้ด้วยกับกลุ่มเลขเด่นประจำวันก็คือกลุ่มเฮฮาภาษาเลขเนาะ อ่ะ ก็ติดต่อแอดไลน์สอบถามกันได้ตามไลน์แอดนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ